แล้วพี่กอล์ฟก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าสงสัยมากๆนะครับว่าไข่พวกนั้นคือไข่อะไรนะแล้วในนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับและแล้วฟองนี้ก็คือ เฮ้ย มันมีความต่างอ่าแล้วคราวนี้นะครับเรามาดูของในกันนะฮะโอ้ดูครับข้างในนะครับนี่ตอนเด็กๆนะเวลาอยู่หน้าพัดลมนะจะทำอย่างนี้อ่า สวัสดีครับอยู่พี่กอล์ฟ Golf Story ครับผมและตอนนี้ครับเราก็อยู่กับพี่เปานะครับ
เปาเองครับ
เอเพื่อนๆน้องๆสงสัยกันไหมครับเวลาเราเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเซเว่นนะครับบิ๊กซีหรือโลตัสนะฮะเราจะเจอ shelf ต่างๆนะฮะวางขนมหรือวางของเยอะแยะมากมายแต่หนึ่งในนั้นนะครับจะมี shelf shelf หนึ่งครับที่จะวางเป็นไข่ครับเพื่อนๆคือไข่นี่ไม่ใช่ไข่ไก่นะแต่เป็นไข่ที่มีสีสันแล้วก็รูปร่างแตกต่างเยอะแยะมากมายคือแปลกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปการ์ตูนนะครับรูปฮีโร่นะครับหุ่นยนต์หรือแม้แต่ไดโนเสาร์นะฮะซึ่งมีสีสันที่ฉูดฉาดนะครับแล้วก็น่าสนใจมากๆนะแล้วพี่ก๊อฟก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่รู้สึกว่าสงสัยมากๆนะครับว่าไข่พวกนั้นคือไข่อะไรนะแล้วในนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับจนสุดท้ายนะครับพี่ก๊อฟก็ต้องยอมเสียสละทรัพย์ส่วนตัวนะครับเพื่อที่จะไขความข้องใจของตัวเองนะครับและวันนี้นะครับพี่ก๊อฟก็ได้ซื้อไข่มาแล้วครับผมเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะให้ดูนะแล้วไข่ที่พี่ก๊อฟพูดถึงนะครับนั่นก็คือนี่ครับผมโอ้ซื้อมาเยอะมากๆเลยนะครับมีหลายไซส์หลายสีหลายขนาดนะฮะแบบแรกนะครับนั่นก็คือนี่ครับเป็นไข่ไดโนเสาร์ครับพี่ก๊อฟเลือกมาหลายสีเลยนะมีทั้งสีฟ้านะครับสีชมพูนะครับแล้วก็นี่ครับดูลายเขานะฮะลายแรกครับจะเป็นไดโนเสาร์คอยาวโอ้โหหน้าตามุ้งมิ้งมากเลยนะครับแล้วคือไข่เขาใหญ่มากๆเลยนะครับฟองเบ้อเริ่มเลยนะครับที่สำคัญข้างในมีเสียงครับเหมือนมีของอะไรสักอย่างเลยนะโอ้แต่ว่านี่นะครับด้านข้างนะครับคุณค่าทางโภชนาการนะครับพลังงานเนี่ยตั้งสามร้อยแคลอรี่ต่อลูกเลยนะเพื่อนๆดูท่าทางแล้วเนี่ยน่าจะเป็นช็อกโกแลตหรือของหวานนะครับแต่ว่าคือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะครับนอกเหนือจากของกินนะครับนั่นก็คือของแถมครับคือพี่ก๊อฟสงสัยมากๆนะครับว่าคืออะไรนะฮะอ่ะเดี๋ยวพี่เปาถือไว้ก่อนนะครับแล้วลูกต่อไปนะครับก็เป็นนี่ครับผมไดโนเสาร์นะฮะเป็นพันธุ์ไทแรนโนซอรัสหรือเปล่าเนี่ยสีชมพูนะครับโอเคแล้วฟองต่อมาครับก็จะเป็นไข่ไดโนเสาร์นะครับอันนี้นะครับแตกต่างจากเพื่อนนะฮะก็คือเป็นพันธุ์นกบินได้นะฮะนี่เป็นนกยักษ์ครับโอเคเดี๋ยวฝากพี่เปาไว้ก่อนนะครับแล้วราคาของไข่ไดโนเสาร์นี่นะฮะก็ตกฟองละห้าสิบหกบาทโหคือถือว่าราคาก็สูงเหมือนกันนะครับคือฟองหนึ่งเนี่ยสามารถซื้อกะเพราไก่ไข่ดาวแถมโค้กหนึ่งขวดได้เลยนะ <laughs> แต่เพื่อเป็นการไขข้องใจนะฮะพี่กอล์ฟลงทุนเป็นพิเศษเลยครับผมมาแล้วเดี๋ยวมาดูแบบต่อไปนะครับแบบต่อไปนะครับก็คือแบบนี้ครับเป็นรูปฮีโร่นะครับผมนี่มีทั้งแบทแมนนะฮะซูเปอร์แมนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นวันเดอร์วูแมนนะฮะคือไข่ของเขาทั้งสามลูกเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ว่าต่างแค่สีนะฮะนี่มีสีน้ำเงินนะครับสีแดงแล้วก็สีขาวไม่รู้ว่าแตกต่างไงครับพี่กอล์ฟก็เลยเหมามาทั้งสามแบบเลยนะ <laughs> โอเคนะครับแล้วราคาของไข่ไซส์นี้นะครับก็เป็นฟองละสามสิบเก้าบาทโอ้ราคาก็สูสีกันเลยนะเรียกได้ว่ากินข้าวอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับผมมาแล้วเดี๋ยวมาดูไซส์ต่อไปนะครับแบบที่สามนะครับนั่นก็คือนี่ครับผมเป็นไซส์เล็กลงมานะครับแล้วข้างหน้านะครับเป็นรูปฮีโร่นะครับแต่รู้สึกว่าเป็นฮีโร่พันธุ์ผสมนะนี่ครับอย่างเช่นตัวนี้นะฮะดูเผินๆเนี่ยเหมือนซูเปอร์แมนนะแต่ว่ามีใส่หน้ากากนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์เหมือนกัปตันอเมริกาเลยนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าตัวอะไรนะครับถัดมานะครับอีกฟองนึงนะครับก็เป็นลักษณะคล้ายๆเดอะแฟลชผสมกับไอรอนแมน <laughs> และฟองสุดท้ายนะครับลักษณะเหมือนเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ไงไม่แน่ใจนะฮะนี่ โอ้โหหน้าออกแนวแบบเจ้าหญิงของดิสนีย์เลยนะฮะโอเคนะครับสำหรับไซส์ที่สามนะครับไซส์เล็กสุดก็คือสิบบาทอ่าโอเคนะครับวันนี้พี่กอล์ฟเหมามาสามแบบเก้าฟองกันเลยนะผมงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะเพราะพี่กอล์ฟก็ตื่นเต้นมากพี่เปาตื่นเต้นไหมอยากรู้ไหม
อยากรู้มากๆเลยว่าข้างในมันมีอะไรมากครับ
นี่ดูมีวิชาการเหลือเกินนะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่านะครับก่อนจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจกับพี่กอล์ฟด้วยครับผมโอเคเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไข่กันเลยดีกว่าครับผม
A few minutes later.
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดไข่กันเลยนะครับพี่เปาคิดว่าเราจะเปิดไซส์ไหนก็ดีครับระหว่างไซส์ใหญ่ไซส์กลางหรือไซส์เล็ก
น่าจะเปิดไซเล็กก่อนนะ
อ่าไซส์เล็กก่อนใช่ไหมโอเคไซส์เล็กนะครับเรามีสามฟองนะครับผมเดี๋ยวเป็นว่านะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะเปิดนี่กันเลยที่แตกต่างที่สุดนั่นก็คือเจ้าหญิงดิสนีย์
อ่า
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะว่าข้างในเจ้าหญิงดิสนีย์เป็นไงนะครับผม อันดับแรกเลยนะฮะรู้สึกว่า เฮ้ยเขาน่าจะมีอะไรมากกว่าของเล่นนะพี่เปาไม่รอช้าครับเดี๋ยวลองแกะดูสำหรับพี่กอล์ฟก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ซื้อนะครับของอย่างนี้นะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะเพราะว่าคือเขาไม่สามารถแอบดูตามรูตามร่องได้เลยนะครับคือต้องให้เราซื้อถึงจะสามารถเปิดแกะได้นะฮะแล้วก็มาดูนะครับว่าข้างในมีอะไรเน่ตอนนี้นะครับเจ้าหญิงดิสนีย์หลุดออกมาแล้วนะครับแล้วเราก็จะเปิดข้างในดูนะครับโอเคพร้อมครับสามสองหนึ่งไปดู ฮะ อันดับแรกเลยโอ้โหคุ้มค่ามากเลยสิ่งแรกที่เราเจอในนี้นะครับนั่นก็คือนี่ครับผมลูกอมหลากสีเยอะแยะมากมาย <laughs> นี่นะครับลูกอมน่าจะเป็นน้ำตาลล้วนๆฮะเหมาะกับพี่เปามากครับผมอ่ะลองแกะกินดูว่าเป็นไงแล้วข้างในนะครับก็ <laughs> ยังมีนี่ครับผมนี่ครับของแถมข้างในครับมีทั้งช้อนครับส้อมนะครับจานแล้วก็แก้วน้ำ <laughs> คือไซส์เล็กขนาดนี้ให้มดกินเลยเนี่ยโอเคนะครับสำหรับไข่ใบแรกนะครับหมดไปแล้วนะครับโอเคครับใบต่อไปนะครับ เฮ้ยคือไม่ตื่นเต้นแล้วอะเพราะเมื่อกี้เราเห็นเฮ้ยแต่ว่าเสียง เฮ้ยเสียงแตกต่างกันนะครับทีแรกเมื่อกี้พี่ก๊อฟพูดว่าไม่ตื่นเต้นนะครับเพราะคิดว่าเขาน่าจะมีเหมือนเหมือนกันแต่เอาไปเอามานี่เสียงแตกต่างกันนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันครับอ่ะโอเคนะครับสามสองหนึ่งเปิดดูเลย <laughs> มันต่างกันตรงไหนเนี่ยดูกันเพื่อนๆอันนี้นะครับเราก็ยังได้ลูกอมเหมือนเดิมนะครับและที่แตกต่างนะครับนั่นก็คือเราได้หุ่นยนต์มาอีกสองตัวครับ <laughs> โอ้โหนี่ไงพี่เปามาสองตัวคนละตัวเลยมาสู้กัน
เอ้ย
โอ้โหแล้วที่เรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายนะก็คือนี่ครับลูกอมครับอ่ะโอเคครับนี่
มาอีกแล้ว
<laughs> โอเคมาดูอีกฟองหนึ่งมันจะต้องแตกต่างกันบ้างแล้วนะ สำหรับฟองนี้นะครับผมฟองสุดท้ายนะฮะและแล้วฟองนี้ก็คือ เฮ้ย มันมีความต่าง อะไรเนี่ย เฮ้ยแต่นี่ครับสิ่งที่แตกต่างนะครับนี่อุ้ยเอามาประกอบกันนะครับโอ้มันก็คือลูกข่างครับเพื่อนๆนี่สามารถหมุนได้พี่ก๊อฟหมุนให้ดูนะ ว้าเอาเลยตกลงทำไม นี่ประมาณนี้นะฮะโอ้ โอเคหมดไปแล้วนะครับสำหรับไซส์เล็กนะครับพี่เปารู้สึกว่าเป็นไงบ้างคุ้มไหม
ทั้งอร่อยทั้งหวานมากเลยครับ สุดยอด
รู้สึกว่าคนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดนะครับคงไม่ต้องพูดถึงนะฮะโอเคหมดไปแล้วนะครับสำหรับไซส์เล็กนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูไซส์ต่อไปก็คือไซส์กลางนะครับนี่นะครับซึ่งเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับทั้งสามสีสามแบบเลยนะนี่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะครับโอ้แบบนี้คือแกะง่ายนะครับเพราะเขามีรอยปะให้ด้วยนะครับด้านข้างนี้นะฮะแกะง่ายกว่าแบบเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับฟองแรกเลยนะครับของไซส์นี้นะฮะเอาละครับสาม สอง หนึ่งเปิดปุ๊บ หุย เฮ้ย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 มันมีมากกว่าเพื่อนๆอันดับแรกเลยนะที่พี่กอล์ฟเห็นเลยนี่นะครับโอ้พี่กอล์ฟได้เป็นสติกเกอร์นะครับของแบทแมนแล้วก็ซูเปอร์แมนนะฮะโอ้ สวยนะเนี่ยโอ้คือเท่มากเลยนะครับแล้วอันนี้นะครับก็จะเป็นเป็นแบบของของเล่นนะฮะต่างๆที่มีอยู่ในนี้นะครับซึ่งรายละเอียดนะครับก็บอกเลยนะครับว่าของเล่นของเขาเป็นลูกข่างเหมือนกันนะฮะนี่แต่ว่าจะแตกต่างกันก็คือลวดลายนะครับซึ่งอันนี้นะครับพี่กอล์ฟก็ได้เป็นแบทแมนโอ้ เป็นลูกข่างของแบทแมนเลยนะแล้วข้างในครับที่ขาดไม่ได้ครับนั่นก็คือนี่ครับผม <laughs> ลูกอมอีกแล้วโอ้ คือขาดเขาไม่ได้จริงๆเลยนะฮะลูกอมเนี่ยมาแต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวพี่กอล์ฟขอลองชิมดูสักหน่อยนะฮะพูดเยอะคอแห้งนะครับ อือหืออ่ะให้พี่เปาเลย อ่ะหวานจิ๊บเป็นไงบ้างเปา
อื้อฮือ
อร่อยไหมอ้าวรีบวางเลย <laughs> ขนาดพี่เปายังรีบวางเลยโอเคหมดไปแล้วนะครับสำหรับอันแรกนะฮะเดี๋ยวมาดูอันที่สองครับนี่ต่อกันเลยครับอันสีแดงนะครับอันนี้นะครับพี่ก๊อฟได้มาเป็นอ๋อเหมือนกันเลยนะครับข้างในนะครับก็จะเป็นลูกอมนะครับแล้วก็นี่ครับเป็นแคตตาล็อกนะครับของของเล่นของเขานะฮะแล้วก็สติกเกอร์นะครับนี่ซึ่งอันนี้นะครับแตกต่างจากอันเมื่อกี้นะครับอันเมื่อกี้นะครับเป็นแบทแมนแล้วก็ซูเปอร์แมนนะฮะแต่อันนี้นะครับเป็นซูเปอร์แมนแล้วก็วันเดอร์วูแมนอ้าวแต่อันนี้นะครับพี่ก๊อฟได้เป็นเหมือนเข็มกลัดนะฮะเป็นเข็มกลัดของแบทแมนนะครับสามารถเหน็บได้นะครับเหน็บข้างหลังเนี่ยโอเคครับมาดูที่ฟองต่อไปนะครับฟองสุดท้ายครับของซูเปอร์ฮีโร่อันนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูอันนี้นะครับเป็นไงอ๋อ เปิดมาครับนี่ลูกอมนะครับแล้วก็นี่นะครับแคตตาล็อกของเขานะครับอ๋อแล้วอันนี้นะครับพี่ก๊อฟก็ได้สติกเกอร์นะครับเป็นรูปซูเปอร์แมนแล้วก็แบทแมนเหมือนกันนะครับผมแล้วส่วนของเล่นนะครับพี่ก๊อฟก็ได้เป็นเข็มกลัดแบทแมนอีกแล้วนะครับเฮ้ยเข็มกลัดเราได้สองอันเลยนะฮะนี่นะครับเข็มกลัดเราได้สองอันเลยครับส่วนลูกข่างเนี่ยเราได้อันเดียวแต่ว่าก็เป็นแบทแมนหมดเลยนะไม่มีซูเปอร์แมนหรือว่าวันเดอร์วูแมนเลยนะครับ โอเค โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับสองแบบนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูแบบสุดท้ายนั่นก็คือแบบที่สามนะครับซึ่งเป็นไซส์ใหญ่สุดเลยนะฮะเป็นไข่ไดโนเสาร์นะครับโอ้ตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟตื่นเต้นมากเลยนะครับเพราะว่าแบบแรกนะครับเป็นของเล่นธรรมดานะครับก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรมากนะฮะแต่แบบที่สองเนี่ยเริ่มมีอะไรให้ลุ้นเนาะเพราะงั้นแบบที่สามเนี่ยจะต้องมีอะไรน่าตื่นเต้นน่าสนใจแน่นอนครับมาเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเลือกเป็นสีอะไรดีเอาสีชมพูกันเลยดีกว่าสีที่แตกต่างที่สุดนะฮะแล้วสำหรับแบบที่สามนะครับวิธีเปิดเขาเปิดง่ายๆมากนะฮะเขามีที่เปิดด้านข้างอย่างนี้เลยนะฮะเราก็แค่ทำการเปิดออกมาเลยนะครับโอ้มาแล้วเฮ้ยพี่เปาโอ้ โอ้เพื่อนๆดูสิเฮ้ยพี่ก๊อฟได้เป็นไข่ไดโนเสาร์อะที่สามารถแปลงร่างได้อ๋อนี่นะครับนี่เป็นไข่ไดโนเสาร์นะครับสามารถแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ได้นะครับนี่ยกหัวขึ้นมาแล้วก็มีปีกเหรอเฮ้ยไดโนเสาร์มีปีกด้วยโอ้แล้วก็มีขานะครับโอ้ โคตรเท่เลยวู้ฮู้แล้วก็สามารถนี่ครับพับตัวปุ๊บแล้วก็ปิดฝาเป็นไข่ได้ด้วยโอ้ยสุดยอดเลยเฮ้ยนี่พี่กอล์ฟคิดว่าคุ้มที่สุดเลยเพื่อนๆนี่แค่เห็นแค่อย่างแรกนะครับก็ยังว่าคุ้มแล้วนะเฮ้ยเท่มากสุดยอดสุดยอดอ่าแล้วคราวนี้นะครับเรามาดูของในกันนะฮะโอ้ดูครับข้างในนะครับเขาจะมีเป็นนี่นะครับเป็นช็อกโกแลตนะครับสองถ้วยเลยนะฮะนี่นะครับนี่คือช็อกโกแลตนะครับสองถ้วยของเขานะฮะแล้วก็มีช้อนให้ด้วยนะครับนี่อีกสองอันนะฮะโอเคนะครับตอนนี้หมดแล้วนะครับมาเราแบ่งกันคนละถ้วยเปล่า นี่อ่านี่ช้อนโอเคนะครับเดี๋ยวพี่กอล์ฟจะขอแกะดูของพี่กอล์ฟก่อนนะครับว่าเป็นยังไงอ๋อ นี่เลยนี่ครับข้างในนะครับเป็นช็อกโกแลตนะครับแล้วก็มีเหมือนคล้ายๆเป็นนมนะฮะแล้วก็มีขนมอย่างนี้นะฮะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองชิมดูก่อนนะครับ อืม เฮ้ยอร่อยอร่อยมากเลยเอามามาเดี๋ยวดูของพี่เปาครับเป็นไง
เออ
โอ้อ๋อของพี่เปาก็เหมือนกันนะครับของพี่เปาก็เป็นเหมือนกันนะครับเป็นช็อกโกแลตนะครับแล้วก็เป็นนมนะฮะแล้วก็มีเวเฟอร์เป็นวงกลมนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่เปาลองชิมดูนะครับ
อืม
อร่อยไหม ถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับฟองที่สามไซส์ใหญ่สุดนะฮะเฮ้ยขนมก็อร่อยด้วยนะ อืม อร่อยอร่อยโอเคนะครับฟองนี้นะครับก็เป็นสีฟ้านะครับแล้วก็เป็นรูปของนกยักษ์นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราลองแกะดูนะฮะ โอ้ เฮ้ยรอบนี้นะครับพี่ก๊อฟได้เป็นนี่เพื่อนๆเฮ้ยพี่ก๊อฟได้พัดลม <laughs> ใช้ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย เฮ้ยเย็นเฉยนี่นะครับพัดลมอย่างนี้นะฮะแล้วก็เราทำการ นี่หมุนอย่างนี้ การหมุนนะครับก็คือกดตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะหมุนอย่างนี้นะฮะ เฮ้ยเย็นนะ ดูดูผมพี่ก๊อฟดูผมพี่ก๊อฟ เฮ้ยผมขยับอยู่นะโอ้ นี่ตอนเด็กๆนะเวลาอยู่หน้าพัดลมนะจะทำอย่างนี้อ่า แล้วข้างในนะครับก็เหมือนกันนะครับผมก็เป็นขนม หน้าตาอย่างนี้นะฮะนี่นะครับเหมือนกันเลยนะฮะเป็นรูปมังกรนะครับสีเขียว มามาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างใน อ๋อข้างในนะครับก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับก็คือจะเป็นนมนะครับแล้วก็ช็อกโกแลตนะครับแล้วก็มีเวเฟอร์วงกลมเหมือนกันนะฮะ อืม อร่อยจริงรสชาติอร่อยมากเลยอ่าโอเคครับมาถึงฟองสุดท้ายครับเฮ้ยอันนี้แบบบอกได้เลยว่าลุ้นมากนะครับขนาดที่เปิดที่สนุกมากๆนะครับเพราะฟองแรกนะครับพี่กอล์ฟได้เป็นไข่อันนี้นะฮะซึ่งสามารถแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ได้นะอันที่สองพี่กอล์ฟได้เป็นพัดลมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าฟองที่สามเนี่ยพี่กอล์ฟจะได้เป็นอะไรนะมาไปดูพร้อมกันเลย โอ้หุยเฮ้ยโคตรเท่โอ้ฟองที่สามครับพี่กอล์ฟได้เป็นรถคล้ายๆรถดับเพลิงวะเนี่ยเป็นรถดับเพลิงจริงด้วยเพื่อนๆดูครับข้างหน้านะครับมีที่ฉีดน้ำ <laughs> ตรงนี้เป็นบันไดนะฮะโอ้ ครบเลยนะครับล้อๆนี่เยอะมากเลยนะครับเท่มากนะครับเลื่อนได้ไหม โอ้ ล้อนี่มีลานด้วยเอาใหม่นะฮะเดี๋ยวให้ดูนะ โอ้ หุยเท่อะสุดยอดอะแล้วสีสันก็แสบตามากเลยนะแต่ว่าไม่สามารถถอดแยกชิ้นส่วนหรือประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์อะไรได้นะแค่เข็นดึงข้างหลังนะฮะแล้วก็ปล่อยไปข้างหน้าเฉยนะฮะแล้วข้างในนะครับพี่กอล์ฟก็ได้เป็นขนมแบบนี้นะครับผมอันนึงเป็นมังกรอันนึงเป็นนกยักษ์นะครับเอาพี่เปาเอามังกรไหมกันคือบอกได้เลยว่าเพื่อนๆอืม อร่อยมากโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดไข่นะครับสามไซส์สามแบบเก้าฟองเลยนะครับคือสำหรับพี่กอล์ฟนะก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าแบบที่สามนะครับคือแบบใหญ่สุดนะคุ้มสุดนะครับถึงราคาจะแพงสุดนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการเปิดทุกครั้งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยเนาะและที่สำคัญนะครับของที่ได้มานะฮะถือว่าคุ้มมากๆเลยนะเป็นของเล่นที่โอเคนะก็คุ้มราคานะครับแล้วรวมถึงขนมนะอร่อยมากๆเลยแล้วสำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับเคยซื้อไซส์ไหนแบบไหนนะครับแล้วได้ของเล่นอะไรในไข่กันบ้างนะฮะยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆน้องๆชอบคลิปแนวนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพี่กอล์ฟด้วยนะครับผมโอเคคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปเราติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วผมเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนพัดลมไปดูว้าว